สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมาทำกับข้าวกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าก็ล็อกดาวน์อีกเหมือนเคยนะคะ เราก็ไปไหนกันไม่ได้เช่นเคยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่านึกอยากจะกิน Chicken Apricot นะคะ คือเป็นไก่ Apricot เนาะโบก็เพิ่งจะไปซื้อกับข้าวไปห้างมานะคะ ไป Woolies มานั่นเองค่ะ Woolworths เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโบได้อะไรมาบ้าง วันนี้อันนี้ก็เป็นอะไรล่ะ อันนี้เป็น snack ที่โบจะชอบกินมากนะคะ เขาเป็นแบบเหมือนถั่วลันเตาหรือเปล่า บ้านเราเขาเรียกถั่วลันเตาเนาะ เป็น snow peas แล้วก็เขาเป็นอ่าเรียกรสรสอะไรล่ะรสรสรสพริกอะค่ะ มีความแบบเผ็ดๆนิดนึงนะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ อยู่ที่นี่ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ใน Woolworths ก็มีใน Coles ก็มีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรล่ะ อันนี้เป็น chicken เป็นน่องไก่อะค่ะ เป็น drumstick จะให้ดูทำไมเนี่ยน่องไก่มันก็อยู่ในห่อในห่อเนาะเหมือนของแถมอะค่ะ เพราะว่าที่ Woolworths ช่วงนี้เขามีแบบเป็นเหมือนเลโก้นะ แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์เลโก้นะคะ ทุกคนเป็นแบบว่าเป็นแบรนด์ที่ Woolies Woolworths เขาทำมานั่นเองเนาะ จริงโบไม่ได้สะสมหรอกแต่ว่าเขาใส่มาให้เนาะวันนี้ แล้วอันนี้ก็เป็น French onion นะคะ เป็นอะไรล่ะ เขาก็จะมันเหมือนผงอะแล้วโบก็จะมาใส่ตอนที่โบทำ chicken apricot กันนะคะ เพราะว่าเขาจะอร่อยมาก อันนี้ก็เป็น potato เป็นมันฝรั่งเนาะ แล้วก็ซื้อ apricot nectar มาด้วยค่ะสำหรับทำไก่ apricot นั่นเองเนาะ ซื้อมาสองกล่อง แล้วอันนี้ก็เป็น แล้วอันนี้ก็โบก็ซื้อข้าวสารมาด้วยแต่ว่า เพราะว่าโบถือถุงไปถุงเดียวแล้วทีเนี้ยจะซื้อห่อใหญ่มันก็มันจะแบบมันเต็มถุงอะค่ะ ก็เลยไปซื้อห่อเล็กมาก่อน แล้วก็เดี๋ยววันไหนที่จะไปซื้อห่อใหญ่ก็แบบว่าไปแค่แบบไม่ต้องซื้ออะไรเยอะนึกออกไหมคะเพราะว่าห่อใหญ่เนี่ยเขาจะรู้สึก ห้า กิโลนะทุกคนเขาจะแบบคือเดี๋ยวโบให้ดู <laughs> ขออภัยในความเล็บด้วยนะคะ คือช่วงนี้ล็อกดาวน์ใช่ปะเราก็ทำเล็บไม่ได้แล้วเล็บโบเนี่ยเป็นเล็บที่โบทำ เอส เอ็น เอส มาใช่ปะแล้วก็ต่อมาด้วยนะแล้วทีเนี้ยตอนนี้เขาก็จะแบบหักแล้วนะโบก็ตัดเองนะทุกคนตัดกับเนี่ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ คือ
คือไม่จะบอกว่าไม่ได้สกปรกนะแต่ว่าคือเขาคือแค่แบบ มันเนี่ยพอเขาเป็น เอส เอ็น เอส ถ้าคนที่ทำ เอส เอ็น เอส จะรู้ว่าเขาออกยากมากนะคะ เราต้องถ้าจะแบบเอาออกเราต้องไปแบบในร้านนะคะแล้วก็ให้เขาเขาก็จะแช่น้ำยานะแล้วก็จะแล้วก็น้ำไม่ใช่น้ำสิ เอส เอ็น เอส เนี่ยก็จะออกมาจะแบบเหมือนกับละลายไปนะคะ แต่ว่า เพราะว่าร้านเล็บไม่เปิดนะโบก็เลยต้องเหมือนแกะเองอะเห็นปะแล้วแกะแล้วมันก็จะแบบ ออกบ้างไม่ออกบ้างอะคือน่าเกลียดมากเลย
อย่ามา <laughs> อย่ามาดูที่เล็บแล้วกันนะแล้วก็แบบว่าปล่อยๆผ่านไปไม่ต้องมาสนใจอะไรกับเล็บเนาะ อันนี้ก็เป็น chicken เป็นไก่อะไรล่ะเป็นหน้าอกไก่ เดี๋ยวโบจะแยกไว้ อันนี้ก็เป็นไก่นะคะ แล้วก็มีเลโก้อีก เดี๋ยวโบจะเอาเลโก้ไปที่ทำงาน แล้วก็มีแครอทนะคะสำหรับทำไก่ แอปริคอตอีกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมขบเคี้ยวช็อกโกแลตแต่ไม่ใช่ของโบนะเป็นของโบรดี้ เพราะว่าโบไม่กินช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็หมากฝรั่งหมดแล้ว อันนี้ช้อปปิ้งวันนี้ช้อปปิ้งมาแค่นี้นะคะสปริงแล้วเนาะแล้วก็จะมีแสงแบบเข้ามาตรงประตูแล้วทำให้แบบว่าเหมือนรู้สึกแบบเหมือนหน้าตัวเองแบบสวยใสยังไงก็ <laughs> แบบดูเหมือนแบบนึกออกไหมเวลาแดดมันโดนผิวเราเนี่ยมันจะแบบรู้สึกแบบผิวเราดูดีกว่าปกติถึงแม้ว่าผิวก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ก็แบบเออแสงแดดเห็นปะ แสงแดดทำให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็แสงแดดทำให้ผิวดี แต่ว่าไม่ใช่แสงแดดที่ร้อนๆนะคะเอาแสงแดดที่แบบว่าตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำ apricot chicken กันเลยแล้วกันนะคะ ส่วนผสม apricot chicken ของโบก็จะเป็นอีกเหมือนเคยค่ะ จะแบบเป็นการกะเอานะทุกคนคือแบบไม่ไม่ไม่อะไรที่เป๊ะๆโบจะกะเอาแล้วก็ค่อยลองทำทำแล้วก็ลองชิมดูถ้าอร่อยไม่อร่อยขาดเหลือไงโบก็ค่อยเติมอีกเหมือนเคยค่ะ Apricot Chicken ของโบนะคะ ก็จะง่ายๆมากนะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ Apricot Chicken กันเราก็จะ turn on oven ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมของเอ่ออะไรล่ะส่วนผสมกันเลยเนาะคอร์ด Nexter นะคะโบซื้อมาสอง สองอะไรล่ะสองสองกระป๋องเนาะโบก็จะใช้ไก่เยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะทำสำหรับดินเนอร์คืนนี้นะคะ แล้วก็ให้โบรี่เอาไปที่ทำงานด้วย แล้วก็โบเองก็เอาไปที่ทำงานด้วยเหมือนกันค่ะ เรามาเตรียมกันเลยเนาะโบก็จะเป็นโบก็จะมาตัดแครอทก่อนนะคะทุกคน ทำไมถึงใช้มีดปอกแครอทนะคะ เพราะว่าโบไม่มี มีดปอกผลไม้นะเพราะว่าโบ ทิ้งไปแล้วค่ะ ทิ้งไปทิ้งไปเพราะ บังเอิญนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเหมือนรู้สึกโบปอกอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็แบบเหมือนเก็บเก็บเปลือกแล้วก็ใส่ถุงทิ้งอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บรวมเอา ที่ปอกไปด้วยเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย วันนี้นะคะโบก็จะใช้แครอทด้วยกันสองหัวนะคะ แครอทนะทุกคนเราก็จะหั่นเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนาะ ชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ไปใส่ไว้ หั่นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวโบจะล้างก่อนนะคะ แล้วก็มาปอกมันฝรั่งกันเลยค่ะ มันฝรั่งวันนี้โบก็จะใช้สองหัวนะคะทำเยอะหรือชอบกินมันฝรั่งก็ใส่เพิ่มไปได้อีกนะคะ แล้วมันฝรั่งนะคะทุกคน คือแล้วแต่นะว่าใครชอบใช้มันฝรั่งยังไงนะคะ แต่ว่าโบชอบใช้มันฝรั่งที่เป็นบุชเขาเรียกอะไรล่ะโบก็จำไม่ได้ว่าเรียกอะไรบุชอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือเป็นมันฝรั่งอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเขายังแบบมีดินมีทรายติดอยู่นะคะ เพราะว่าโบไม่ชอบใช้มันฝรั่งที่เขาเป็นผิวแบบเรียบผิวสะอาดแล้วนะ เพราะว่า โบคิดว่านะคะ คือไม่ได้คิดว่าหรอกอ่าโบรู้สึกว่าตอนที่เราเรากินเนี่ย ถ้าเรากินมันฝรั่งที่เราทำกับข้าวกับมันฝรั่งที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นยังแบบมีดินมีทรายอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำให้โบรู้สึกว่ารสชาติมันฝรั่งจะอร่อยกว่านะคะ เหมือนเขาจะแบบครีมมี่แล้วก็แบบ ยังไงล่ะ คืออร่อยกว่าอะ แต่ถ้ามันฝรั่งที่เขาเป็นหัวที่ล้างแบบสะอาดมาแล้วอะเขาจะเหมือนแบบไม่รู้สิ โบรู้สึกว่าเขาจะแบบจืดๆอะเราจะไปล้างอีกทีพร้อมกับแครอทนะคะ เราก็จะหั่น มันฝรั่งให้เป็นประมาณนี้เนาะโบก็จะผ่าครึ่งมันฝรั่งลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะผ่าครึ่งอีกทีตามแนวยาวอย่างนี้เนาะ ก็จะเหมือนแบบหั่นได้เป็นลูกเต๋าอะค่ะ คล้ายๆแบบเออให้เป็นลูก <laughs> อย่างเงี้ย ขนาดก็ไม่ต้องให้แบบชิ้นใหญ่เยอะนะคะ แล้วก็ได้แครอทกับมันฝรั่งของเรามาแล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วก็เดี๋ยวโบจะมาหั่นไก่นะคะ ไปล้างก่อนเนาะ เป็นน่องไก่สามน่องนะคะวันนี้ โบชอบกินน่องไก่โบไม่ค่อยชอบกินอกไก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่องไก่ก็คือโบกินแล้วก็อกไก่เนี่ยก็คือของโบรดี้นั่นเองเนาะ อกไก่ชิ้นใหญ่มากเลยอะโบคิดว่าเดี๋ยวจะทำ สองชิ้นก็น่าจะพอแล้วอันนี้ก็ใส่ ช่องฟรีซไว้ไก่ก็โบก็ไปล้างมาสะอาดแล้วนะคะ ไก่เนี่ยคือโบจะเอาหนังข้อออกนะคะโบไม่ค่อยชอบกินหนังไก่อย่างนี้เท่าไหร่ เราก็จะเอาหนังไก่ออก แล้วก็จะเหมือนหั่นอย่างเงี้ยค่ะ แบบแบบเหมือนเหมือนผ่าไม่ใช่ผ่าสิเขาเรียกอะไรเหมือนกรีดอย่างนี้เนาะให้แบบเขาตอนที่เราเอาไปทอดก่อนนะคะเขาจะได้สุกง่ายๆ เนื้อไก่นะคะอันนี้เป็นเนื้ออกไก่เนี่ยโบก็จะผ่า แล้วก็หั่นเป็น โบจะเอาหนังออกก่อนเนาะไม่ใช่หนังสิเป็นเหมือน มันอะไรที่เป็นเป็นมันไก่อะแล้วก็หั่นโบก็จะหั่นเป็นแบบชิ้นประมาณนี้เนาะ ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าแอปริคอตนะคะ เพราะว่าโบไปหาซื้อไปดูมาเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่มี แต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็นหน้าที่เป็น apricot season นะคะโบก็จะใส่แอปริคอตสดๆด้วยเนาะ แต่ว่าเพราะว่าเขาไม่มีโบก็จะไม่ใช้ ที่เป็น dry apricot นะคะ เพราะว่าโบรู้สึกว่าเขาจะ เหมือนไม่รู้ดิเหมือนเขาจะใส่น้ำตาลหรือเปล่ารสชาติเขาจะหวานอะ โบชอบเปรี้ยวๆ ถ้าโบจะใส่โบก็จะใส่เป็นแอปริคอตสดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงเนาะเอาละค่ะ เราก็ได้เนื้อไก่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นเนื้ออกไก่กับเนื้อ ไม่ใช่เนื้อสิ เป็นน่องไก่เนาะแล้วถ้วยที่โบจะใช้ใส่ใน oven ในเตาอบนะคะ ก็คือเป็น cas เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเหมือนเหมือน casserole dish นะคะ ก็คือเป็นเหมือน เหมือนถ้วยอะไรที่เราใช้ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ที่เราสามารถใส่เข้าไปในไมโครใน oven ได้นะคะ ในเตาอบได้ เดี๋ยวเราจะมาทอดไก่กันก่อนเลยนะคะ ไก่เนี่ยเราก็จะเอาไปใส่น้ำมันแล้วก็ทอดลงในกระทะให้พอแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ให้พอเป็นให้พอเหลืองนะคะ ให้พอเป็นออกสีน้ำตาลไม่ไหม้นิดนึงนะคะ เขาจะได้มีรสชาติที่โบรู้สึกว่าเขาจะรสชาติอร่อยกว่าที่เราจะแบบใส่ไปทั้งดิบๆใน oven นั่นเองนะคะ จะใส่น้ำมันหมู ใครจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเออต้องใช้น้ำมันหมู ใส่ น่องไก่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าน่องไก่เขาจะสุกยากกว่าเนื้อไก่นั่นเองเนาะ ไก่สามชิ้นของเราก็อยู่ในกระทะนะคะเรารอให้เขาสุกแบบพอเหลืองๆเนาะก็จะได้แล้วเนาะ นะคะ เราจะใส่ salt and pepper ลงไปนะคะ แล้วก็เกลือก็คือเกลือกับพริกไทยลงไปเนาะ ถ้าเขาแบบมีรสชาตินิดนึงเนาะ ตอนนี้น่องไก่ของโบก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ โบก็จะใส่อกไก่ลงไปเนาะ ทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่หรือว่าจะอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองกันให้ดีด้วยนะคะ ไก่ที่เราได้มานะคะ เราก็จะมาใส่ในโถที่เราจะเอาเข้าไปใน oven นะคะ เข้าไปในเตาอบเนาะ ก็จะใช้ไม้ทัพพีอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะคนให้ อะไรทุกอย่างส่วนผสมเข้ากันเนาะใส่เอ่อ apricot nectar ลงไปนะคะ อันนี้ที่โบซื้อมาเมื่อกี้ แล้วก็แครอทกับมันฝรั่งที่เราหั่นไว้นะคะลงไป ก็เหมือนพยายามให้เขา แบบใส่ลงจมๆไปเนาะ โบคิดว่าน่าจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ apricot nectar ลงไปอีกกระป๋องหนึ่งละกัน ให้ไม่จม มันฝรั่งกับแครอทของเราเนาะ ก็จะใส่อันนี้แหละค่ะ เป็น French onion นะคะ ดูได้ง่ายนะคะ จะมีทั้งใน Coles แล้วก็ Woolies นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เนาะ แล้วก็ใส่ไปทั้งซองนะข้างในเขาก็จะเป็นผงอย่างเงี้ย หมดซองเลยนะคะ แล้วก็อีกเหมือนเคยค่ะ เราก็จะคนนะคะ ให้ไก่กับ ทุกอย่างส่วนผสมเข้ากันน่ะ เราก็ได้เนอะแล้วเราก็จะปิดฝานะคะทุกคน ปิดฝาแล้วเราจะเอาใส่ไมโครเวฟนะคะ ใส่เข้าไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราจะเปิดมาทุกๆสามสิบนาทีนะคะ ก็คือใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็สามสิบนาทีเราจะเปิดมาดูเพื่อที่จะคนเขาให้เขาแบบเข้ากันนิดนึงนะคะของโมตอนนี้ก็ไปอยู่ใน เตาอบแล้วนะคะโบก็จะรอประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็เราจะเปิดมาคนๆให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่กลับเข้าไปอีกประมาณสามสิบนาทีนะคะ แต่โบจะมาแกะระหว่างเรารอนะคะ เราก็มาหาอะไรกินแบบรองท้องก่อน อันนี้ก็คือเป็น snow pea ที่โบเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ จะบอกว่าเลิศแล้วก็อร่อยมากนะคะ อย่างหนึ่งคือเขา ไม่ได้เป็นแบบ ทอดน้ำมันนะคะ เขาเป็นอ่า เป็นเบกก็คือเป็นเบกเข้าไปใน เตาอบนะคะคือเหมือนเหมือนเหมือนกันอบอะค่ะ คือเขาไม่เป็นการทอดเขาจะเป็นการอบนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอโบแล้วก็ถูกใจคลิปชอบคลิปเลยว่า อยากจะให้โบทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะคะแต่โบถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือมีเวลาหรือ สามารถอะไรที่โบทำได้เดี๋ยวโบก็จะมาทำแล้วก็ลงคลิปกันเนาะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โบจะทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ เพราะว่าเราล็อกดาวน์แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะ จะทำก็แค่ทำกับข้าวอยู่บ้านออกไปเดินเล่นหรือว่าไปซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้ Chicken Apricot ของเราก็ได้เวลาที่จะเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะออกมาหน้าตายังไงนะคะ Chicken apricot Chicken apricot ของเราก็ได้แล้วนะคะกำลังเดือดมากๆเลยนะทุกคน เพิ่งออกมาจากเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน มันฝรั่งกับแครอทก็จะนุ่มได้ที่แล้วนะคะ ไก่ก็จะสุกอย่างดีเลย เห็นไหมอันนี้น่องของโบนะคะ ก็จะเนื้อก็จะแบบเหมือนแบบจะหลุดหล่อนออกจากกระดูกแล้วเนาะ เพราะว่าเขาสุกมากๆเลยนะคะ ส่วนมันฝรั่งกับแครอทก็กำลังนุ่มพอดีเลย ไม่สุกเกินไปไม่เละจนเกินไป แล้วก็ไม่ดิบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักข้าวนะคะ ใส่จานแล้วก็จะใส่ chicken apricot ของเราไปนะคะ Are you hungry?
Yeah.
Okay, so a little bit of rice. แล้วก็เราก็ได้ข้าวมาแล้วนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิที่โบเพิ่งหุงไปเมื่อกี้ Okay, so Birdie is hungry, yeah? Okay. Birdie เขาจะหิวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโบก็จะตักให้เยอะนิดหนึ่ง Just one chicken breast, yeah?
Oh, oh.
No, drumstick I'll take to work tomorrow.
Alright, yeah, drumstick.
Potato,
Everything.
carrot, juice, juice, juicy?
Especially.
Mm, nice. Oh. You take some leftover leftover to work tomorrow?
Uh-huh.
Can you have, have a taste? And you have to do this. I'm so yummy. <laughs> Good. To do that. Wow, you have to say that. Wow.
Very good.
<laughs>
Good first try.
It's not first try. I did it before. I made it before. โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้โบด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ